สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อม เป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด่นข่าวดังมาให้ท่าน เพื่อเป็นการบันเทิง วันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟังจากหัวข้อข่าวปังมาก โพสต์คลิปขำๆ ปูเขียนเลขลงกระดาษ คนแห่ตีหวยยอดทะลุ ห้าจุดห้า ล้านวิว คู่แข่งแม่น้ำหนึ่งมาแล้วคลิปน้องปูเขียนตัวเลขลงกระดาษ คนแห่ตีหวยยอดวิวทะลุหลายล้าน กลายเป็นคลิปวิดีโอที่ถูกแชร์ไปทั่วโลกออนไลน์หลังจากผู้ใช้ TikTok ได้โพสต์คลิปสั้นๆ ที่ปูถูกมัดด้วยปากกาที่ติดอยู่ก้ามปู แล้วนำมาวางไว้บนกระดาษสีขาว เหมือนมีโจทย์ตัวเลขเขียนว่า แปดสิบแปด ลบ หกสิบห้า เท่ากับเท่าไหร่ ปรากฏว่าปูขยับก้ามท่าทางเหมือนกำลังเขียนตัวเลขออกมาเป็น สอง สาม ซึ่งเป็นคำตอบที่ถูกต้อง ล่าสุดเจ้าตัวได้โพสต์ข้อความในคลิปดังกล่าวระบุว่าเล่น TikTok แบบไม่ได้ตั้งใจลงคลิปแบบขำๆไปยอดวิวเป็นแสน สูงสุด ยอดวิว เจ็ดแสน กว่า โอ้ยดีใจมาก ซึ่งล่าสุดวันนี้ซึ่งเป็นวันก่อนหวยออก ก็คือ สิบห้า กค พรุ่งนี้หวยออกนะครับ สิบหก นะครับ ยอดวิวคลิปดังกล่าวทะลุแล้ว ห้าจุดห้า ล้านวิวแล้ว ทั้งนี้คลิปดังกล่าวคอหวยไม่พลาด เข้ามาตีเป็นเลขเด็ด บางก็บอกปูเท่ากับแปด ตีเป็นแปด สอง สาม บางก็บอกว่าปูตัวนี้น่ากลัวเป็นคู่แข่งแม่น้ำหนึ่งแล้ว ขณะที่บางรายก็ตั้งข้อสังเกตว่าคลิปดังกล่าวมีการตัดต่อหรือไม่ เพราะความจริงปูไม่น่าจะคิดเลขได้ และปูไม่น่าจะอยู่นิ่งๆ ขยับก้ามเฉยๆได้ เอาหากพี่น้องท่านใดชอบข่าวที่บ่าวป้อมนำมาเล่าสู่กันฟังอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆต่อไปขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณแหล่งข่าวจากสนุกมาในที่นี้ด้วย แล้วพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ